มีใครให้คุ้มกว่านี้ไหมบุฟเฟ่หมูกระทะบวกทะเลเผาจ่ายแค่ 139 บาททานได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลา และที่นี่คือร้านเปาเนื้อย่างเกาหลีมทสประตู1ปกติมากินร้านนี้กินหมูกระทะอย่างเดียวก็ว่าคุ้มแล้วนะ spoil กันเกินอ่ะ ยกทัพของกินมาแบบจัดหนักจัดเต็มสุดลายอาหารมาแน่นๆขนมันทั้งทะเลเสิร์ฟแบบไม่กักไม่อั้นแล้วคือสดมาก กุ้งปลาหมึกหอยแมลงภู่หอยแครงปู หันมาเจอบรรดาหมึกกรอบหมึกวงหมูสันคอหมู3ชั้นไปอีก ของกินเล่นข้าวผัดยำของทอดระหว่างรอหมูสุกก็ไม่เบานะบอกก่อน ไม่พอ I love มากกุ้งดองแซลมอนดองฉ่ำๆแบบนี้ทำถึงเกินคุณนะ ย้อนวัยเวอร์ไส้กรอก smoky bite บีบซอสหยิบผักเองได้เลยใส่หมูกระทะวุ้นเส้นข้าวโพดผักต่างๆ มามุมนี้เลยบุฟเฟ่หมูกระทะบวกทะเลเผา
บุ
139 บาทกินได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลาบวก refill น้ำ 49 บาท และเพิ่มเตาย่าง 79 บาทต่อเตา หารกับเพื่อนยังไงก็คุ้มอะราคานี้ ย่างซีฟู้ดลงหมูกระทะแล้วที่นี่คือการันตีความแซ่บของน้ำจิ้มอยู่ละน้ำจิ้มหมูกระทะที่นี่คือยืนหนึ่งกินตั้งแต่สมัยเรียน 3 ชั้นเกรียมๆจิ้มน้ำจิ้มแบบนี้แบบถูกต้องมาก กุ้งเผาสดๆราดน้ำจิ้มแซ่บๆเนื้อคือเด้งเวอร์แล้วหยิบเติมได้เรื่อยๆดีงามไม่ไหวแท็กเพื่อนให้ไว save คลิปไว้ดีๆจดชื่อร้านเลย ร้านเปาเนื้อย่างเกาหลีพิกัดร้านอยู่มทสประตู1หลังตลาดวงเวียน เปิดทุกวัน 5:30 นจนถึง 4 ทุ่มรีบตามมาชิมด่วนเลยลุย